ครับต้นนี้ หลังจากที่ขุดดินออก นะครับ นี่ครับ ฮากเริ่มมาครับ นี่สีขาวๆนี่ฮากได้ครับนี่ ขุดดินออกแล้วเอาเฟี้ยงปก แล้วก็หิ้วมิกลาดครับ นี่ครับ น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีครับเพราะว่ามีฮากแตกออกมาแล้ว ฟางปกเลยครับ เอาหิ้วมิกมาลาด นี่ครับยอดไม้ กำลังเริ่มมาครับนี่ ปกติจะเป็นสีครับปกติ ยอดว่ามี นี่กำลังแตก ครับ เราติดตามเบิ่งอีกครับประมาณ1 เดือนนึงสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกครับ ครับ มื้อนี้มาเบิ่งไอ้ต้นที่มันเหลืองแล้วยอดมันกุดๆยอดงอๆนะครับ ที่ ว่าปลูกเลิกโพดนะครับ นี่ครับยอดออกมาแล้วครับ บ่งอลงดินคือเอาแล้วครับ เอาเบิ่งหากมันครับ นี่ครับ เปิดเฟี้ยงออกครับ ฮากครับฮาก ชัดเจนนะครับ ฮากนะครับฮากทุเรียนบ่แม่นฮากหญ้าฮากกล้วยนะครับ ครับมาเบิ่งว่าผมใส่อีหยังไปเนี่ยครับ นี่ครับนี่จากไอ้ มันได้4 เดือนที่แล้วครับนี่ใกล้จะครบเดือนนึงแล้ว เนี่ยมาอัปเดตครับ ยอดแตกแล้วครับ แต่ว่าก็อาจจะสภาพยังบ่ทันดีปานใดครับแต่ว่ายอดแตกมาเบิดละ นี่ครับ นี่ครับ ตอนนั้นผมเอาดินมันอยู่ประมาณนี้นะครับผมเอาดินออก ผม ดินมันยุบอันนี้ดินมันเลยเป็นกลายเป็นปลูกลึกไปเข้าหน้าฝนมันก็เหลืองนะครับ เพราะผมเอาดินออก ครับโกยดินออกให้เห็นฮากแรกมันตรงนั้นนะครับนี่ ฮากแรก นะครับ ฮาก นี่ก็ได้ขึ้นมาหากินนะครับผมเอาเฟี้ยงแห้งปก แล้วก็เอา ฮิวมิก ที่เป็นน้ำไหมครับสารปรับสภาพดินเอียงนั่นไหมครับผมก็บ่รู้กัน แต่เดี๋ยวผมจะเอารูปตัวอย่างขึ้นให้เบิ่งครับ นะครับ มันน่าจะซื้อฮิวมิก โปรหรืออย่างกี่อย่างนะครับซื้อในลาซาด้าครับ มาผสมน้ำแล้วก็ลด หดอ้อมโคนมันเลยนะครับ เพราะว่ากระตุ้นการแตกหากของมันครับเพราะว่าผมว่าหากน่าจะบ่เดินน้ำ แล้วก็น่าจะปรับpHน้ำค่ะ ของผมดินกรดนะครับ นี่ละ pH อยู่4กว่าขึ้นมาหาครับ ก็ผมก็ใส่โดโลไมต์ไปแล้วนะครับ โดโลไมต์ไปประมาณอาทิตย์กว่าแต่ว่ามันยังบ่ทันมีผลหยังหรอกครับเพราะว่ามันใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งครับเดือนกว่าๆครับมันยังสิปรับpHลงให้เฮา อันนี้คือหดน้ำ ฮิวมิกโปรไป2รอบนะครับ ห่างกัน10มื้อ หากมันครับออกมาหากินบนดินนะครับ นี่ เบิ่งหาก ทุเรียนชัดๆนะครับหากทุเรียนนี่ ครับ หมดไป2รอบก็ยอดกระแตกออกมาก็ ผมว่าน่าจะ มาถึงทางแล้วครับ น่าจะโอเคขึ้น ยอดกระแตกแล้ว ใส่ไปอยู่ ปุ๋ยอินทรีย์ก็ใส่แล้วครับปุ๋ยอินทรีย์ หว่าน เคมียังบ่ได้ท่านได้ใส่เด้อครับเคมี ใส่แต่ปุ๋ยอินทรีย์กับฮิวมิกนะครับหด นี่ครับ เดี๋ยวจะเอารูปไปยอดมันงอๆก่อนอันนี้ให้เบิ่งครับ ยอดแตกปกตินะครับ นี่ครับ ยอดออกมา ฝนหอแต่งาดครับก็เลยหอจะได้มาถ่ายให้เบิ่ง นี่ ใบก็ บ่งามครับ แต่ว่าแตกยอดชุดนี้ใบอันนี้น่าจะโล้นนะครับนี่ มันบ่สมบูรณ์ครับ ทุเรียนมันจะพัดใบที่บ่สมบูรณ์ออกก่อนนะครับ นี่เห็นบ่เหลืองๆอันนี้ล่าน่าจะเข้าน้ำครับ เดี๋ยวเอาลูกล่ามาสีดีครับ ฝนตกเป็นอาทิตย์แล้วครับ หด นี่แหละครับ ยูมิกโก ยูมิกโปนี่แหละครับชื่อมัน หดลงไปรอบโคนเลยครับ ผสมน้ำนะครับตามอัตราส่วนเขาบอก เพื่อกระตุ้นการแตกหากไหมนะครับ ปรับโครงสร้างดินให้ดินร่วนซุยครับ มันก็รู้สึกว่ามันอันก็ร่วนขึ้นอยู่นะครับดินครับบ่แน่นปานใด เป็นก้อนก็ทรงแตกดีอยู่ครับทรงพุยดีอยู่ ครับน่าจะมาถึงทางแล้วครับ ก็ติดตามกันต่อไปครับว่ามันจะออกมาเป็นแบบใด โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณครับ